โรงเรียนบ้านแพรกกลาง ตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และเตรียมความพร้อมให้แก่ครูและนักเรียน โรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรม ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวขึ้น เมื่อสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น นักเรียนทุกคนควรหยุดกิจกรรมทันที และปฏิบัติตามแนวทาง หมอบป้องเกาะ หมอบ โดยการลดระดับตัวลงสู่พื้นทันที ให้อยู่ในท่าคลานหรือคุกเข่า เพื่อรักษาสมดุลไม่ให้ล้มกระแทกพื้น ป้อง โดยการใช้แขนทั้งสองป้องกันศีรษะและคอ หรือคลุมศีรษะด้วยกระเป๋า หนังสือ หรือสิ่งของที่พอหาได้ เพื่อช่วยลดโอกาสบาดเจ็บจากของตก เกาะ หรือจับขาโต๊ะ หรือเฟอร์นิเจอร์แน่นๆ หากมีแรงสั่น เพราะอาจจะทำให้โต๊ะเคลื่อนไหวได้ หลังจากแรงสั่นไหวสงบลง คุณครูประจำชั้นแต่ละห้องได้ปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุอย่างเคร่งครัด โดยนำนักเรียนทยอยเคลื่อนย้ายออกจากอาคารอย่างมีสติและระมัดระวัง นักเรียนเดินเรียงแถวเป็นระเบียบ ชิดขอบบันได ใช้มือจับราวบันไดเพื่อความปลอดภัย พร้อมก้าวลงจากอาคารอย่างสงบ เมื่อถึงบริเวณพื้นที่โล่งแจ้ง ซึ่งเป็นจุดรวมพลที่กำหนดไว้ล่วงหน้า นักเรียนทุกคนได้รวมตัวกันอย่างเป็นระบบ มีการเช็คความพร้อมและรายงานจำนวนนักเรียน หากพบผู้ได้รับบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือรุนแรง ครูผู้รับผิดชอบจะรีบประเมินสถานการณ์เบื้องต้น พร้อมแจ้งให้ทีมพยาบาลของโรงเรียนเข้าดูแลโดยทันที ในกรณีที่นักเรียนมีอาการบาดเจ็บที่อาจรุนแรง ให้ติดต่อประสานรถพยาบาลหรือหน่วยกู้ภัย เพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด การหมอบ ป้อง เกาะ เป็นแนวทางมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับว่าปลอดภัยที่สุดในช่วง 1-2 นาทีแรกของแผ่นดินไหว โรงเรียนบ้านแพรกกลางขอขอบคุณคณะครู นักเรียน และทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งในการซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ เพื่อสร้างโรงเรียนให้เป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัย ความรู้ และความหวัง เพราะภัยพิบัติอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ